งานวิจัยพบว่าน้ำทับทิมสดมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมและมะเร็งผิวหนัง สวัสดีครับจาก Juicer Club ขอบคุณข้อมูลส่วนหนึ่งจากเว็บไซต์ รามาธิบดีเฮลท์แคร์วันนี้ผมจะมาสกัดน้ำทับทิมด้วยวิธีสกัดเย็น นี่คือทับทิมตูนิเซียที่แกะเมล็ดออกแล้ว น้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัม ทับทิมตูนิเซียราคาพอซื้อหาได้นะครับ ไม่สูงมาก คุณสมบัติของเขาก็คือเมล็ดนิ่ม น้ำเยอะ รสชาติค่อนข้างจะกลมกล่อมไม่หวานจนเกินไปครับนำมาสกัดแยกกากด้วยวิธีสกัดเย็นด้วยเครื่อง Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย รุ่นนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องการดื่มน้ำผักและสมุนไพรเพื่อฟื้นฟูร่างกายสำหรับท่านที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ผมแนะนำปรับหัวปรับแรงดันไว้สักเบอร์สามถึงเบอร์สี่ จะสังเกตว่าสีของน้ำทับทิมที่ถูกสกัดออกมานะครับ เขาจะออกสีชมพูอ่อนๆนะครับ เป็นเพราะว่าการสกัดด้วยวิธีนี้เขาจะ บี้เมล็ด ให้แตกนะครับ แล้วน้ำมันในเมล็ดทับทิมเนี่ยก็จะออกมานะครับ สารสำคัญเนี่ยอยู่ในเมล็ดทับทิมนะครับ มีคนเล่าให้ฟังว่า ฝรั่งนะครับ ถ้าเผื่อน้ำทับทิมเนี่ย ไม่ออกข้นๆสีชมพูเขาไม่ดื่มนะครับ เวลาท่านไปซื้อน้ำทับทิมทั่วไปออกใสๆนี่แสดงว่า บี้เมล็ดไม่แตกนะครับ สารสำคัญก็จะไม่ได้นะครับ กากที่ออกมา แห้งใช้ได้เลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้สามารถสกัดผักใบและสมุนไพรได้ดีมากนะครับ เป็นระบบเกลียวเดียวแนวนอนครับ หนึ่งกิโลแป๊บเดียวครับ ไม่เกิน สามถึงห้า นาทีนะฮะ สกัดเรื่อยๆเพลินๆนะครับ หลังจากที่เราใส่ทับทิมล็อตสุดท้ายลงไปแล้ว เราก็ปล่อยให้เครื่องเขาหมุนต่อเนื่องไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้ระบายกากออกมาได้มากที่สุดครับ เมล็ดทับทิมหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ได้น้ำ แปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิลิตร ครับ ลองชิมดูสักนิดหนึ่งครับ รสชาตินี่สุดยอดมากๆนะครับ สมกับคำล่ำลือว่าเป็นสุดยอดน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพจริงๆครับ ที่เหลือดื่มไม่หมด เก็บไว้ในขวดแก้วนะครับ อันนี้เป็นขวดแก้วดูแลนรุ่น Utility นะครับ ของประเทศเยอรมนี มีความปลอดภัยสูงมากครับ เวลาเรา รินน้ำผักผลไม้ เราก็ต้องรินให้ เต็มขวดนะครับ ทำดื่มอาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนะครับ ขวดเท่านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เติมเต็มขวดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เพียงพอสำหรับหนึ่งท่าน แนะนำให้ดื่มตอนเช้าๆ ท้องว่างๆ จะดูดซึมได้ดี อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่รัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ